สวัสดีครับ น้องทีนะครับ วันนี้พวกเราอยู่กันที่วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนครับ วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะพาไปถามความรู้สึกในวันปัจฉิมนิเทศของพี่ๆกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมครับ
ความรู้สึกในงานปัจฉิมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาเจอคณาจารย์ เจอท่านรองแล้วก็เจอท่านคณบดีแล้วก็เจอเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณคณาจารย์นะครับ แล้วก็อยากจะฝากนะครับ ให้น้องๆที่สนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเรานะครับ แล้วก็ สามารถมาสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์ท่านรองทันเนี่ยเขาจะเป็นคนคอย support นะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่น้องๆเขาจัดเตรียมงานอย่างตั้งใจเลยพวกพี่ก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับแล้วก็อยากขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยครับที่จัดงานออกมาได้แบบดีมากๆเลยอยากบอกว่าแอบน้ำตาซึมนิดนึงด้วย
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ เหมือนกัน
วันปัจฉิมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ในรั้วมหาลัยแล้ว แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ก็รู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดเลยขอบคุณ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่จะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนไหมครับ
ค่ะ อยากจะฝากถึงน้องๆ นะคะ ที่เข้ามาก็อยากจะให้เก็บ กอบโกยประสบการณ์ แล้วก็ อยากให้เรียนรู้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่านำไปใช้ในชีวิตจริงได้จริง ๆ
วันนี้อยากจะถามความรู้สึกพี่ๆว่าเป็นยังไงบ้างครับในวันปัจฉิมนิเทศวันนี้
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นครับ ตั้งแต่อยู่มา 3-4 ปีก็เคยจะทำให้เพิ่งจะมาได้ก็ปีนี้แหละครับ
พี่ล่ะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับตื้นตันใจครับที่ว่าเรียนจบแล้วครับ ดีใจครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับงานปัจฉิมนิเทศวันนี้
ก็ดีใจค่ะกับน้องๆที่ตั้งใจจะเตรียมมาให้ ก็
ดีใจค่ะที่ได้กลับมาเจอเพื่อนในรอบ 4 เดือนค่ะ
อยากสอบถามนิดนึงครับ สถานที่ฝึกงานเป็นยังไงบ้างครับ
ของพี่เป็นการบินไทยอ่ะแล้วมันใหญ่แล้วก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลบุคลิกตัวเองด้วย แล้วก็เน้นภาษาเพราะว่าทำคลังอากาศ
ฝึกงานที่สายการบินมาฮานแอร์นะคะ ก็พี่เลี้ยงใจดีค่ะ แล้วก็ทุกคนที่ทำงานด้วยใจดีหมดเลยค่ะ
ความรู้สึกตอนฝึกงานนะครับอ๋อก็คือสนุกมากจริงๆ ได้ความสามารถของตัวเองเนี่ยเอาออกมาทั้งหมดเลย ให้กับบริษัทแล้วได้ทำงานต่อครับได้ทำงานต่อได้ทำงานที่นี่ครับ ก็ ดีใจนะครับ เราได้ความรู้จากที่นี่ด้วยครับ ประมาณนี้เลย
ครับก็คือได้ความรู้เยอะมากๆเลยขอบคุณนะครับขอถามนิดนึงครับช่วงที่พี่ไปฝึกงานนี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ฝึกงานก็เพื่อนร่วมงานดีแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีมากค่ะ ก็เลยไม่ได้มีเรื่องอะไรให้กังวลใจเลย ดีมากค่ะ
สนุกนะครับ ก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำครับ
ก็ดีครับมันได้เปิดประสบการณ์ด้วย เพราะว่าเราได้ไปทำงานที่ว่าเราไม่เคยทำเราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเราก็ได้ทำได้เห็นครับผม
แน่นอนครับวิทยาลัยของเรา ประสบการณ์เยอะจริงๆขอบคุณนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ชาว CLS ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีนะครับกับนักศึกษารหัส 65 นะครับ ครอบครัว CLS นะครับที่วันนี้นะครับเป็นก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จในชีวิต และขอให้เป็นก้าวต่อไปนะครับ ในความก้าวหน้าของความเป็น CLS ของเราครับ